สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้เวลา 16:56 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์ดร.บุญรอดบินทสันอดีตนายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์ดร.บุญรอดบินทสันเกิดเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2458 จบการศึกษาระดับมัธยมปลายจากโรงเรียนเทพศิรินทร์จากนั้นเข้าศึกษาต่อที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อจบการศึกษาได้เข้ารับราชการเป็นอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต่อมาได้รับพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวงไปศึกษาระดับปริญญาโทและเอกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา จนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่สองได้สมัครเข้าร่วมปฏิบัติงานกับหน่วยเสรีไทยเมื่อเดินทางกลับประเทศไทยได้กลับมาเป็นอาจารย์ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาและได้รับแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์พิเศษนอกจากนี้ยังเคยดำรงตำแหน่งต่างๆอาทิรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพัฒนาการแห่งชาติรัฐมนตรีว่าการทบวงมหาวิทยาลัยของรัฐนายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรวมทั้งได้รับรางวัลแม็กไซไซสาขาการสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างชาติร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างในปี 2509 และปูชนียาจารย์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปี 2551 ศาสตราจารย์ดร.บุญรอดถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรควัณโรคเยื่อหุ้มปอดเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2555 สิริอายุ 96 ปี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงลงพระนามความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์กับมหาวิทยาลัยนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น
วันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2556 เวลา 14:55 น.ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 2 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จออกจากโรงแรมที่ประทับณเมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น ไปยังมหาวิทยาลัยนาโกย่า ในการนี้ศาสตราจารย์ดร.มิชินาริ ฮามาคุจิ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนาโกย่า พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงมหาวิทยาลัยนาโกย่า นักศึกษาไทย และนักศึกษาญี่ปุ่นเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้ ดร.มิชินาริ ฮามากุจิ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนาโกย่านำผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัยนาโกย่าและศาสตราจารย์ดร.เรียวจิ โนโยริ ผู้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมีประจำปีพุทธศักราช 2544 เฝ้าเพื่อทรงหารือกับคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยนาโกย่ากับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์โดยที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยนาโกย่าได้กล่าวถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างมหาวิทยาลัยนาโกย่ากับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ซึ่งมีมากว่า 25 ปี ทั้งนี้ได้มีการแลกเปลี่ยนนักวิทยาศาสตร์ในการวิจัยตลอดจนการเข้าร่วมประชุมของอาจารย์และนักวิจัยและผู้ได้รับรางวัลโนเบลจากมหาวิทยาลัยนาโกย่าในการประชุมที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้จัดขึ้นมาในหลายโอกาสรวมถึงการเข้าร่วมการประชุมทางอินทรีย์เคมีที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงได้รับเชิญเป็นองค์ปาฐกถาเปิดการประชุมที่มหาวิทยาลัยนาโกย่าจัดขึ้น ความร่วมมืออันดีนี้ทางมหาวิทยาลัยนาโกย่ากับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์จึงได้มีการลงนามความร่วมมือฉบับแรกขึ้นเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมาและได้มีการขยายความร่วมมือต่อไปอีก 5 ปี
It is a great privilege for me to take part in the signing of the Memorandum of Understanding between Nagoya University and Chulabhorn Research Institute and Chulabhorn Graduate Institute. This extension accentuates the importance we place on our collaboration. Due to the ever-increasing, more complex problem we face today, international collaboration is vital for the success in solving these issues. It is my firm belief that our collaboration will pave the way for us to reach our eventual goal. Thank you very much.
จากนั้นเสด็จไปทรงลงพระนามความร่วมมือในความตกลงว่าด้วยการแลกเปลี่ยนและความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์กับมหาวิทยาลัยนาโกย่าโดยมีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาการแลกเปลี่ยนและความร่วมมือทางการศึกษาและวิจัยระหว่างกันให้มากขึ้นใน 4 ด้านได้แก่ การแลกเปลี่ยนอาจารย์และนักวิจัย การแลกเปลี่ยนนักศึกษา การแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ งานวิจัย และข้อมูลทางวิทยาศาสตร์รวมถึงการวิจัยและการดำเนินกิจกรรมร่วมกันในขอบเขตที่มีความสนใจร่วมกัน โดยความตกลงมีผลบังคับใช้เป็นเวลา 5 ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 จนถึง 2561 มหาวิทยาลัยนาโกย่าได้รับการพัฒนาเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของญี่ปุ่น ที่มีระบบการศึกษาและผลงานวิจัยที่มีศักยภาพ ซึ่งความร่วมมือระหว่างทั้งสองสถาบันในครั้งนี้ จะได้แลกเปลี่ยนสร้างสัมพันธไมตรีทางวิชาการ ตลอดจนการยกระดับงานวิจัย เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ของทั้งสองประเทศในอนาคต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์นำสิ่งของพระราชทานเพื่อไปช่วยเหลือแก่ราษฎรอำเภอหันคาอำเภอสัพยาและอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือโดยได้รับพระราชทานความช่วยเหลือเป็นเงินทุนประกอบอาชีพทุนการศึกษาและเงินสนับสนุนการปรับปรุงที่อยู่อาศัยการดำรงชีพและสิ่งของพระราชทาน ต่อจากนั้นองคมนตรีผู้แทนสำนักราชเลขาธิการและผู้แทนหน่วยงานต่างๆร่วมมอบสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎรในอำเภอหนองมะโมงหนังสือและอุปกรณ์กีฬาแก่ผู้อำนวยการโรงเรียน 5 แห่ง ในการนี้หน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาให้การรักษาพยาบาลและบริการทางด้านทันตกรรมแก่ราษฎรในพื้นที่รวมทั้งหน่วยงานต่างๆอาทิสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินสำนักงานอัยการสูงสุดได้มาให้บริการด้านกฎหมายและให้ความรู้แก่ประชาชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับสวัสดีครับ